วันนั้นไปกินที่เบียร์หิมะกันไงบอกชอบโอ้ยอันนั้นอร่อยพี่อันนี้โดนอันนี้โดน
ฮะ โอ้เสร็จแล้วนะถ้าพี่มุกเขาไอ้นี่นะ
ผมอะซดไปแค่
ซวบเดียว
ซวบเดียวเท่านั้นอะผมแม่งแบบโอ้ยแกงเหลืองมากเผ็ดมากเลย
อันนั้นถือว่าอ่อนแล้ว อ๋อเออ
อะไรนะ
สถานที่
Honor
ฮอนฮอนมัน H
on Honor
อ๋อเหรอ มัน H
Honor
Honor.
ขอขอบคุณนะครับหมู่บ้าน
เชื่อฝรั่งค่ะ
Honor Honor Honor
โอ้โห
พ่อกูนะที่ตายไปแล้วนะลงมาใหม่เลยจากสวรรค์
ฝรั่ง ลุก ขึ้นมา ลุกขึ้นมา
มา
ลุกขึ้นมาเฮ้ย you วิลลี่
ฝรั่ง จิกหัว เลย
why you do that?
Why you do that? Why you do that to me?
สถานศึกษาที่เรียนมาที่อเมริกา
จบเลย สำหรับวันนี้นะครับตีท้ายครัวต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ แห่งนี้นะครับ The Honor โยธินพัฒนานะครับ Luxury Lifestyle with Private Pool Villa ด้วย อยากให้เข้ามาดูกันสวยมากเลยแล้วแบบว่าเงียบสงบ
อืม
เป็นกันเองไม่มีรั้วด้านหน้า เด็ก